ครับและขั้นตอนต่อไปเราก็จะติดตั้งตัว macOS ลงใน Mac นะครับ โดยการเสียบ ยู เอส บี boot macOS กดปุ่ม Option ค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มเปิด เพื่อให้ตัว Mac เข้าหน้า boot อุปกรณ์นะครับ กดครับเปิด กดค้างไว้อยู่ จนกว่าหน้า boot จะขึ้นมา จากนั้นก็กด ก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ในการที่จะโหลดตัวโปรแกรมจาก ยู เอส บี เข้าไปใน แรมนะครับ ครับ จากนั้นก็คลิก continue นะครับ กด continue อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นจะให้ยอมรับเงื่อนไขเราก็กดยอมรับเงื่อนไขนะครับ อ่า ในขั้นตอนนี้นะครับ นี่แหละขั้นตอนที่เราต้องการมาถึงแล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ มันจะติดตั้งโปรแกรมจาก ยู เอส บี นะครับ เข้ามาใน macOS ตัวนี้นะครับ ก็คือ hard disk ตัวใหม่ที่เราติดตั้งไป แล้วก็เลือกเลือก macOS นะครับ ก็กด continue ครับ จากนั้นนะครับ Mac ก็จะทำการเริ่มลงโปรแกรมจาก ยู เอส บี นะครับ เข้าไปที่ตัว Solid State Drive ของเรา ครับ จากนั้น Mac ก็จะมาถึงหน้าในการเลือกภูมิภาคนะครับ ก็กด Show All ไปยังเลือกยังประเทศของของเรานะครับ ในที่นี้ก็ประเทศไทยนะ ตัว T นะครับ Thailand this กด continue นะครับ ตัวนี้กด continue ได้เลยนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ไหมผมยังไม่เชื่อมต่อนะครับ กด continue continue นะครับมีอะไรจะ transfer มาไหมไม่ครับ ยังไม่ transfer กด continue ต้องการแจ้ง location ไหมไม่ กด continue don't use I agree กรอกชื่อเจ้าของ Mac นะครับ ใส่ password ครับ กด continue เครื่องก็กำลังสร้าง user อยู่ ให้เรารอสักพักนะครับ waiting a moment จากนั้นก็เลือก time zone นะครับ คลิกที่ประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ ครับ กด continue ครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือหน้าตาของ Mac ที่ลงเสร็จแล้วนะ ก็คือตรงนี้มาถึงจุดนี้เราก็สามารถที่จะทำการลงโปรแกรมบน Mac ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ เราจะ ทำการลง Windows นะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องทำการถอดแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ออกก่อน